นะคะ อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกโคทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกรอกแบบรายการนะคะ แบบรายการคืออะไรกรอกอย่างไรเราไปดูกันเลย อ่าการกรอกแบบรายการ การกรอกแบบรายการนะคะ มีความสำคัญมากในชีวิตประจำวัน เนื่องจากเราต้องติดต่อกับสถานที่ทางราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็จะมักให้เรากรอกแบบรายการตามระเบียบ
ครูครับ
ค่ะ
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ มืดตื้อเลย
มีใครมองไม่เห็นไหมคะ
ผมครับ
คนอื่นเห็นไหมลูก
ผมมองเห็นครับ
อ้าว
มองเห็นค่ะเห็นครับ
น่าจะเป็นที่มือถือหนูนะคะ
มองเห็นค่ะ
เต็งหนึ่งใช่ไหมที่มองไม่เห็นอ่า
ครับ
ผมเห็นครับ
เห็นไหมเอ่ยคุณครูแชร์หน้าจอแล้วนะเต็งหนึ่งไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็น มืดตื้อ ผมเพิ่งเข้ามาเองครับ
อ่าลองดูใหม่นะคะ เพราะว่าของเพื่อนคนอื่นได้หมดเลย น่าจะเป็นที่เครื่องหนูนะ เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเห็นหมดเลยนะคะ มีใครไม่เห็นเหมือนเต็งหนึ่งไหมอ่า ไม่มีเสียงตอบรับแสดงว่าเห็นเนาะ
เดี๋ยวผมเข้าใหม่ครับ
เต็งหนึ่งลอง อ่าลองเข้าใหม่ดูนะคะ ไม่งั้นก็เรียนย้อนหลังก็ได้นะ เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปให้
ครับ
อ้าวถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้อ่าเรื่องใหม่เลยแล้วกัน การกรอกแบบรายการมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เนื่องจากเราต้องติดต่อสื่อสารกับสถานที่ทางราชการแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะ ก็มักจะมีการกรอกแบบรายการทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการติดต่อทำธุระแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีแบบรายการที่แตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ ยกตัวอย่างเช่น ใบฝากธนาณัติอ่าบางคนอาจจะเคยได้ยิน ใบฝากเงินและใบถอนเงินที่เราเขียนเวลาที่ฝากเงินหรือถอนเงินในธนาคารนะคะ และก็แบบฝากส่งพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ อันนี้เป็นแบบกรอกรายการที่มีในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาดูความหมายของแบบรายการ แบบรายการเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบบฟอร์มอ่านักเรียนอาจจะคุ้นเคยที่คุณครูให้ส่งที่คุณครูส่งลิงก์ให้อ่านั่นคือ Google Form นะคะ
ไม่
เป็นแบบฟอร์มนะคะ
ครู ครูกุ๊กกิ๊กครับ
ค่ะ
ผมเข้ามาแล้วแต่ไม่เห็น
อ่าน่าจะเป็นที่เครื่องหนูนะคะ ไว้เรียนย้อนหลังนะ เพราะว่าเพื่อนเห็นหมดเลย น่าจะเป็นที่เครื่องนะคะ อ่าแบบรายการหรือแบบฟอร์มคือเอกสารที่จะต้องกรอกรายละเอียดของข้อมูลตามที่กำหนดนะคะ ข้อมูลที่เรากรอกในแบบฟอร์มเป็นได้ทั้งข้อความตัวอักษร ตัวเลขหรือแม้กระทั่งรหัสต่างๆนะคะ อ่าแนวทางการกรอกแบบรายการข้อแรก ตรวจสอบแบบรายการว่าตรงกับความต้องการใช้งานหรือไม่ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนไปถอนเงินที่ธนาคารออมสินอ่าเจ้าหน้าที่ก็ให้ใบถอนเงินมา แล้วก็ดูว่าใบที่เราได้รับเนี่ยแบบฟอร์มที่เราได้รับเป็นใบถอนเงินใช่หรือเปล่า ถ้าหากว่าอุ้ยไม่ใช่พนักงานหยิบให้ผิดหยิบใบฝากเงินมาให้ เราก็ต้องขอเปลี่ยนกับพนักงานนะคะ บอกว่าต้องการใบถอนเงิน ให้ตรวจสอบว่าแบบรายการหรือแบบฟอร์มที่นักเรียนได้รับถูกต้องหรือไม่ ข้อสอง อ่านรายละเอียดที่ต้องกรอกให้ครบถ้วนนะคะ ว่าต้องกรอกอะไรบ้าง ข้อสามใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องลายมืออ่านง่ายและชัดเจน สิ่งสำคัญก็คือต้องเขียนให้คนอื่นอ่านออกนะคะ ไม่ใช่หนูอ่านออกค่ะครูเนี่ยเนี่ยหนูเขียนยึกยึกยึกแบบนี้หนูอ่านออกไม่ได้นะคะ ต้องเขียนให้คนอื่นอ่านออก เอาง่ายๆเขียนด้วยตัวบรรจงจะดีที่สุดนะคะ
ครับ
แนวทางการกรอกแบบรายการข้อต่อไป ข้อสี่กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทุกช่องรายการ อย่าให้ขาดตกบกพร่องกรอกให้ครบนะคะ ข้อห้าไม่ขูดลบหรือขีดฆ่าข้อความ เพราะว่าแบบรายการบางประเภทจะมีผลทางกฎหมายหากนักเรียนลบหรือว่าขีดฆ่า แต่ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องลบเขียนผิดอะครูอยากถอนเงินห้าร้อยแต่เขียนผิดเขียนไปห้าสิบบาทอ่ะหรือเขียนไปห้าหมื่นบาทอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถขีดค่าได้และให้ลงชื่อกำกับทุกครั้ง โดยเฉพาะเอกสารทางการเงินนะคะ จะไม่ให้ใช้ลิควิดหรือหมึกลบคำผิดลบนะคะ ต้องเอาปากกาไม่ใช่ปากกาแดงนะ ปากกาสีน้ำเงินที่เราเขียนนี่แหละ ขีดค่าแล้วก็เขียนชื่อตัวเองกำกับว่าเราเป็นคนขีดค่าและแก้แก้ไขข้อมูลนะคะ แต่ทางที่ดีไม่ควรจะลบนะคะ เหมือนเวลาที่คุณครูให้นักเรียนเซ็นรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ให้นักเรียนลบก็คือ ถ้าเกิดส่งต่อต่อกันเซ็นเซ็นเซ็นทุกคนในห้องเซ็นทุกคน พอคนสุดท้ายปุ๊บเขียนผิดช่องไปเขียนช่องคนอื่นอย่างนี้ก็จะได้เขียนใหม่ทั้งห้องเลยนะคะ ก็คือไม่ให้ลบนะคะอ่าข้อหกกรณีที่เป็นแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์แบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ต้องกรอกข้อมูลผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือที่นักเรียนกรอกในโทรศัพท์มือถือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Google Form ที่คุณครูให้หนูกรอกว่าใครประสงค์จะเรียนออนไลน์ onsite ให้ กรอกข้อมูลนะคะ ลงในแบบฟอร์ม Google Form นั่นคือเป็นแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ ในการกรอกแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นั้น นักเรียนต้องตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะกดยืนยันแล้วก็กดส่งนะคะ เพราะว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้ ผู้ปกครองบางท่านก็โทรมาหาคุณครูเลยกริ้งโทรมาบอกว่าคุณครูคะเมื่อกี้คุณแม่รีบค่ะกรอกผิดค่ะแบบนี้นะคะ ก็มีผู้ปกครองแจ้งมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากรอกแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนที่เราจะส่งทุกครั้งอ่าเรามาดูตัวอย่างแบบฟอร์มชนิดแรกที่นักเรียนจะเจอในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นใบฝากธนาณัติแบบนี้ นักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ยใบฝากธนาณัติ เคยเห็นไหมคะ ทาราเคยเห็นไหมลูก นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะ เงียบกริบ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
เงียบกริบนึกว่าคุยคนเดียว นักเรียนเคยเห็นใบฝากธนาณัติแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
อ้าวไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
อืมคุณครูเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อตอนคุณครูอยู่ป ห้า อ่า ป ห้า สมัยนั้นเคยเห็นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่า น่าจะใช้อยู่แต่ว่าน่าจะใช้น้อยมากนะคะ ธนาณัติคืออะไรอ่าใบนี้นะคะ ธนาณัติเป็นการส่งเงินทางไปรษณีย์ โดยผู้ส่งเงินจะมอบเงินไว้ที่ที่ทำการไปรษณีย์ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ออกตราสารสั่งให้ที่ทำการไปรษณีย์อีกแห่งจ่ายเงินให้แก่ผู้รับ สมมุติว่าคุณครูจะฝากเงินไปให้ทาราอ่าคุณครูก็ไปที่ธนาคาร เออไม่ใช่ แต่สมัยก่อนยังไม่ค่อยมีธนาคารนะคะ แล้วก็คนจะเยอะมาก คนไปทำธุรกรรมเยอะมาก ไม่ค่อยมีธนาคาร ก็จะมีการฝากเงินแบบธนาณัตินะคะ ที่นิยมกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณครูจะไปฝากเงินให้ทารา ห้าพัน บาท คุณครูก็เดินไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เขียนใบอันนี้แหละ อยู่ที่ทำการไปรษณีย์ เสร็จแล้วคุณครูอยากฝากเงินให้ทารา ห้าพัน บาท คุณครูก็เขียนใบฝากธนาณัติ แล้วก็ยื่นเงินให้กับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วทางไปรษณีย์ก็จะออกตราสารสั่งให้ที่ทำการไปรษณีย์ที่อยู่ใกล้กับบ้านทารา ออกตราสารมาถึงบ้านบ้านของทารา ทาราก็นำใบธนาณัตินั้นนะคะ ไปรับเงินนะคะ ที่ธนาณัติ เอ่อ ที่ไปรษณีย์นะคะ แต่ทาราก็ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยเพื่อยืนยันว่าฉันชื่อทารานะ ฉันมารับเงินอ่ะ แล้วทาราก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ อ่ะดูตัวอย่างแบบฟอร์มใบฝากธนาณัติในประเทศนะคะอ่าตรงนี้ก็จะกรอกจำนวนเงินเท่าไหร่อ่าแบบฟอร์มใบฝากธนาณัติก็จะมีแบบธรรมดาตรงนี้เขาแดดออกอ่ะคุณครูหาตัวอย่างไม่ได้หาได้แค่นี้ตรงนี้น่าจะเป็นเออแบบด่วนอาจจะมีแบบธรรมดาแบบด่วนพิเศษแล้วก็แบบออนไลน์นะคะเดี๋ยวนี้มีธนาณัติแบบออนไลน์ด้วยนะคะ
พิเศษใส่ไข่
ใส่จำนวนอ่าพิเศษใส่ไข่ก็คือเร็วมากนะคะด่วนพิเศษก็คือ อี เอ็ม เอส นั่นเองอ่าแบบ อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส แบบด่วนนะคะเราก็ใส่จำนวนเงินไปที่ต้องการฝากสมมุติว่าอันนี้จะฝากไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะช่องนี้ก็จะเป็นช่องสตางค์นะคะเราก็จะขีดเครื่องหมายละไว้เพราะไม่ได้ฝากสตางค์เนาะช่องนี้ก็เป็นช่องระบุจำนวนเงินเป็นตัวอักษร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทถ้วนถ้วนแปลว่ามันสิ้นสุดแค่นี้ไม่มีสตางค์นะคะห้าร้อยบาทถ้วนสิบบาทถ้วนยี่สิบบาทถ้วนนะคะเพื่อจ่ายเงินผู้รับหน้าที่ทำการไปรษณีย์ปนฝรามคำแหงปนฝย่อมาจากอะไรเอ่ยไอรดาปนฝย่อมาจากอะไรคะทราบหรือเปล่าใบบุญ
ครับ
ปนฝอ่ะปนปนย่อมาจากไปรษณีย์นะคะปนฝก็คือที่ทำการไปรษณีย์รับฝากอ่าฝอฝาย่อมาจากคำว่าฝากที่ทำการไปรษณีย์รับฝากคืออะไรก็คือมีหน้าที่รับฝากจดหมายจากประชาชนและจากตู้ไปรษณีย์เท่านั้นหมายความว่าปนฝรามคำแหงรับฝากจดหมายอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้นำจดหมายออกจ่ายให้กับที่อยู่ของประชาชนนะคะก็คือรับฝากอย่างเดียวไม่จ่ายรับฝากรับฝากอย่างเดียวนะคะต่อไปชื่อผู้รับเงินอันนี้เขาฝากธนาณัติให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงน่าจะเป็นค่าเล่าเรียนหรืออาจจะเป็นค่าหนังสือนะคะก็ใส่ชื่อผู้รับเงินลงไปแต่ถ้าหากว่าเป็นชื่อของบุคคลเราก็ใส่ชื่อของบุคคลลงไปนะคะที่อยู่ของผู้รับเงินเขียนลงไปเลขที่เท่าไหร่อยู่แขวงอะไรเขตอะไรถ้าเกิดในกรุงเทพมหานครนะคะจะใช้คำว่าแขวงกับคำว่าเขตแต่ถ้าหากเป็นต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆจะใช้คำว่าตำบลกับคำว่าอำเภอนะคะ ต่อไปผู้ฝากเงิน ผู้ฝากเงินชื่อว่า นายแปดปีมีสองรอบเออชื่อคุณอะไรเนาะเป็นอย่างนี้อ่ะตรงนี้เป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ เด็กๆ หมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้ฝากเงิน แล้วก็ใส่ที่อยู่ของผู้ฝากเงินลงไป รหัสไปรษณีย์ของผู้ฝากเงินนะคะ ที่อยู่ของผู้รับฝากเงินอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ทับสิบสี่ หมู่ห้า ถนนสหกรณ์ ซอยหก ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ อ่า ผู้ฝากเงินอยู่เชียงใหม่เลย แล้วก็ลงชื่อผู้ฝากเงิน นี่เป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะ ใบฝากธนาณัติในประเทศ อ่า ต่อไปเรามาดูใบฝากเงินและใบถอนเงินนะคะ นี่เป็นตัวอย่างใบฝากเงินของธนาคารอะไรเอ่ย
ออมสินค่ะ
ธนาคารออมสิน
อ่า ธนาคารออมสินนะคะ ใบฝากเงินกับใบถอนเงินจะคล้ายๆกัน อ่า เราไปดูรายละเอียดต่อไปกันเลย อ่า ตัวอย่างใบฝากเงินของธนาคารออมสินนะคะ รายละเอียดก็จะเยอะนิดนึง บางทีก็ยุ่งยากนะคะ เหมือนอย่างที่เราเขียนใบฝากเงินที่โรงเรียนนะคะ ธนาคารโรงเรียนก็เป็นของธนาคารออมสินนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือสาขา สาขาที่เราฝากเงิน เราไปฝากเงินที่ไหน เราเขียนสาขาที่นั่นนะคะ สมมุติว่านักเรียนไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินสาขาโลตัสคลองเจ็ด อ่ะ เราก็เขียนโลตัสคลองเจ็ดนะคะ ต่อไป ส่วนที่สองนะคะ ก็คือส่วนนี้วงกลม อ่า สี่เหลี่ยมแดงๆนี้นะคะ ก็จะเป็นประเภทบัญชี ประเภทบัญชีมีประเภทอะไรบ้าง ประเภทแรก บัญชีเผื่อเรียก สอง เผื่อเรียกพิเศษ สาม ประจำสามเดือน สี่ กระแสรายวัน บัญชีแบบเผื่อเรียกคืออะไรอ๋อเต็งหนึ่งเข้าไม่ได้เขาบอกว่ามันมืดตื้อๆเลยอะ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์หรือเปล่า อ่า เผื่อเรียก เผื่อเรียกหมายความว่าเราจะฝากตอนไหนก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ อยากจะถอนตอนไหนก็ถอนได้นะคะ อันเนี้ยเหมาะกับคุณครู เหมาะกับผู้ปกครอง เหมาะกับนักเรียนนะคะ ก็คือบัญชีแบบเผื่อเรียกเนาะ ฝากประจำหมายความว่าต้องฝากเป็นประจำ อาจจะ อ่า ในนี้เขาระบุว่าฝากประจำสามเดือน อาจจะสามเดือนฝาก แล้วก็จะมีระยะเวลาการถอนนะคะ ว่าถ้าหากถอนก่อนอาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยตามที่เขากำหนด แต่ถ้าหากว่าไม่ถอนตามระยะเวลาที่เขากำหนดก็จะได้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจะได้มากกว่าเผื่อเรียกนะคะ ต่อไปกระแสรายวัน กระแสรายวันเหมาะกับผู้ที่ทำธุรกิจอย่างเช่นค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้แบบกระแสรายวัน อ่า ต่อไปช่องสีม่วงม่วงตรงนี้นะคะ ก็คือวันเดือนปีที่ฝากเงิน สมมุติว่านักเรียนไปฝากเงินวันนี้นะคะ เราก็จะใส่วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อันนี้เป็นใบฝากเงินที่เขาทำไว้นานแล้วตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อบัญชี เป็นชื่อของนักเรียนเองนะคะ ชื่อบัญชีใส่ชื่อของตัวตัวเองลงไป แล้วก็เลขที่บัญชีให้ครบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขียนจำนวนเงินว่าฝากกี่บาท นักเรียนเห็นเครื่องหมายเท่ากับไหมคะ ข้างหน้าและข้างหลังเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ อันนี้ทำเพื่ออะไรรู้หรือเปล่าเนี่ย เขียนเพื่ออะไรอ่ะ เท่ากับสองอันตรงเนี้ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขียนเพื่อ เขียนเพื่อไม่ให้คนอื่นปลอมแปลงเอกสารทางการเงินของเรานะคะ บางทีเขาอาจจะไปเขียนจำนวนเงินเพิ่มข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้ามันตัดนักเรียนเข้าใหม่นะ เพราะว่าเหลืออีกประมาณสิบนาทีนะคะ อ่ะ ข้างหน้าเป็นตัวอักษร ข้างหลังเป็นตัวเลขนะคะ หนึ่งหมื่นบาทถ้วนไม่มีสตางค์ขีดละ อ่ะ ต่อไป ช่องที่ห้านะคะ จะเป็นชื่อผู้ฝากเงิน แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ฝากเงินนะคะ ตรงผู้รับเงินเราไม่ต้องเขียน อันนี้จะเป็น จะเป็นของเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ จนท เจ้าหน้าที่ธนาคาร พนักงานที่ทำรายการให้เราเขาจะเป็นคนเซ็นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างใบฝากเงิน ต่อไปตัวอย่างใบถอนเงิน อ่ะ ใบถอนเงินก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีสาขาที่ทำรายการนะเพื่อหักจากบัญชีอะไร อันนี้คือบัญชีที่เราเปิดบัญชีว่าเราเปิดบัญชีที่สาขาไหนนะคะ ก็เขียนสาขานั้นลงไป นักเรียนอาจจะเปิดบัญชีที่ฟิวเจอร์ สาขาฟิวเจอร์รังสิต แต่ว่าเรามาถอนที่ธนาคารออมสินที่อยู่ในโลตัส มันก็อยู่คนละสาขากันนะคะ ประเภทบัญชี อ่า สมมุติว่าเป็นเผื่อเรียก จ่ายโดยเงินสด อ่า ใส่เลขที่บัญชีลงไป เมื่อใส่เลขที่บัญชีเสร็จแล้ว ใส่จำนวนเงินเป็นตัวอักษร แล้วก็ใส่จำนวนเงินเป็นตัวเลขนะคะ ตรงนี้สตางค์ไม่มีก็ขีดละ ตรงนี้ หมายความว่าเราให้ผู้อื่นไปถอนเงินแทนเรานะคะ เราก็ต้องเขียนเซ็นตรงนี้ด้วยว่ามอบอำนาจให้ใคร สมมุติว่ามอบอำนาจให้คุณพ่อไปถอนเงินให้ใส่ชื่อคุณพ่อลงไป แล้วเราก็เซ็นตรงนี้ แล้วคุณพ่อก็จะต้องเซ็นตรงนี้ แล้วก็สามารถไปถอนเงินได้ แต่ถ้าหากว่าเราไปถอนเงินเอง เราก็จะเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็เราเป็นผู้รับเงินก็เซ็นชื่อตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นใบถอนเงิน จะคล้ายๆกันนะคะ อ่า ต่อไปเป็นแบบฝากส่งพัสดุ ไปรษณีย์ภัณฑ์นะคะ แบบฝากส่งพัสดุ เดี๋ยวนะคะ คุณครูดูก่อนเหมือนพิมพ์ตรงนี้ผิด อ่า ถูกแล้วไปรษณียภัณฑ์นะคะ อ่า อันแรกนะคะ เป็นตัวอย่างในหนังสือเนาะ คุณครูใส่รายละเอียดลงไปเพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ฝั่งนี้จะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ฝากส่งก็คือผู้ส่งยกตัวอย่างเช่น เด็กหญิงแตงกวา เด็กหญิงแตงกวาเป็นคนไปส่งพัสดุ เด็กหญิงแตงกวาก็จะเขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะ เขียนที่อยู่ของตัวเองลงไป แล้วก็เขียนรหัสไปรษณีย์ลงไปนะคะ อ่า ตรงนี้ ทำเครื่องหมายในช่อง ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความเราจะส่งแบบไหน สมมุติว่าเราจะส่งแบบลงทะเบียน อ่ะ ลงทะเบียนก็ติ๊กตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าจะส่งแบบ อี เอ็ม เอส ส่งด่วนเลย เราก็ติ๊กข้างล่างนี้นะคะ นอกนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะเป็นคนกรอกเองนะคะ ต่อไปชื่อและที่อยู่ของผู้รับเราจะส่งให้ใคร สมมุติเด็กหญิงแตงกวาจะส่งอาหารกระป๋องไปให้กับสุนัขที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งนะคะ รักษาตัวอยู่ที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ อันนี้เป็นที่อยู่ที่มีอยู่จริงนะคะ คุณครูเคยส่งส่งอาหารไปให้สุนัขแล้วนะคะ เป็นมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะ อยู่ที่ สิบห้าทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ซอยพระมหาการุณ ยี่สิบห้า ถนนติวานนท์ปากเกร็ด ห้าสิบหก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ ใส่รหัสไปรษณีย์ลงไป ส่งวันไหน ส่งวันนี้ก็เขียนวันนี้ลงไปนะคะ วันที่ลงวันที่ให้เรียบร้อย นี่คือ การส่งพัสดุไปรษณียภัณฑ์ อ่า ต่อไปการส่งพัสดุเหมือนกันค่ะ อันนี้ส่งพัสดุเป็นกล่อง นะคะ ส่งพัสดุเป็นกล่อง อันนี้เป็นหน้าตาของกล่องพัสดุนะคะ มุมบนด้านซ้ายมือของเราจะเป็นชื่อและที่อยู่นะคะสำของผู้ส่งก็คือของตัวเราเองสมมุติว่าเราจะเป็นคนส่งชื่อและที่อยู่ของเราเองนะคะ เขียนทำไมเขียนเพื่อกรณีที่ไม่มีคนรับ หรือว่าเกิดความผิดพลาดเขาย้ายบ้านไปแล้วเราก็ยังส่งไปอยู่นะคะ เขาก็จะตีกลับมาหาเราก็คือส่งกลับมาหาที่บ้านเรานั่นเองค่ะ ต่อไปมุมข้างล่างด้านขวามือจะเขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับเขียนให้ครบถ้วน โดยเฉพาะรหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์กรอกด้วยเลขอาราบิกนะคะ ไม่ไม่กรอกเลขไทยนะ เพราะว่าตามหลักสากลแล้วเราต้องใช้เลขอาราบิกนะคะอ่ะต่อไปตรงนี้คือที่ผนึกดวงตาไปรษณียากร ดวงตาไปรษณียากรคืออะไร ดวงตาไปรษณียากรก็คือสแตมป์นั่นเอง ไม่ใช่สแตมป์สะสมแลกของในเซเว่นนะคะ เป็นสแตมป์ เป็นสแตมป์ที่ใช้ในการติดพัสดุติดซองจดหมายนะคะ ต้องติดสแตมป์ก่อนถึงจะส่งได้นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการบ้านในแบบฝึกหัด นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา เปิดไปหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ วันนี้เราจะทำตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบแปด ถึง แปดสิบสี่ ให้เสร็จเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด หน้า เพราะว่ามันเป็นการกรอกแบบฟอร์มที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาหรือยังเอ่ย
เอาขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะกดออกก่อนนะคะ แล้วนักเรียนเข้าใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดช่วงที่เราทำแบบฝึกหัดเนาะ มันจะขาดตอนนะคะ ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ เด็กๆ
ครับผม